ค่ะท่านคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคืออะไรคะ
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็คือการที่ประเทศต่างๆโลกมีความสัมพันธ์ ต่อกันก็อย่างเช่นเรื่อง เศรษฐกิจ ความมั่นคงต่างๆอะไรอย่างนี้ไหมคะอ่าอ่า
ค่ะ แล้วมันมีความสำคัญต่อท่านยังไงคะ
มันไม่ได้มีความสำคัญโดยโดยตรงเนาะแต่ว่าแต่แต่ถ้าสมมติว่าแบบเรากับ ต่างประเทศมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมันก็จะแบบมีผลต่อแบบเศรษฐกิจเนาะความมั่นคงระหว่างประเทศเงี้ยถ้าถ้ามันดีมันก็จะทำให้แบบภาพรวมดีเราเราที่อยู่ในประเทศก็จะแบบว่า
ค่ะ
อ่ามีความสบายใจสมมติว่า ค้าขายต่อกันดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วทีนี้ก็คือแต่ถ้าแบบไม่ดีต่อกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลไปตั้งแต่ การค้าขายแล้วก็ความมั่นคงทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ จะไม่มีไม่ดีต่อเราแบบในภาพรวมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยก็ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแบบเช่นประเทศเราถ้าต่อต่อต่อเราใช่ไหมก็คือประเทศไทย กับ อเมริกาจีน มาเลเซียลาวอันนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็มีตั้งแต่การค้าความสัมพันธ์ทางการทูตหรือว่าบางอย่างเนี่ยมันมีความ สัมพันธ์กันตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันเช่นเคยทำสนธิสัญญาอะไรระหว่างกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศซึ่ง ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยก็ต้องมีทางด้านดีและด้านเสียแบบบางคนอาจจะมองว่าความสัมพันธ์มันดีแต่ว่าถ้าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยมันไม่ดีมันก็คือความสัมพันธ์อย่างหนึ่ง อันนั้นคือนิยามของพี่ ทีนี้เนี่ย มีความสำคัญต่อเราไหมก็ จริงๆแล้วอ่ะมันน่าจะส่งผลกระทบไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง กับคนในประเทศอยู่แล้วอะเช่น ถ้าเราเป็นคนที่ทำการค้าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนก็จะมีความสำคัญต่อเรา
ค่ะท่านคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคืออะไรคะ
คือ การแลกเปลี่ยน ระหว่างระหว่างรัฐต่อรัฐระหว่างประเทศต่อประเทศ แลกเปลี่ยนในที่นี้หมายถึงความเป็นอยู่เพราะว่าในเดี๋ยวนี้การ โลกสื่อสารมัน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 กว้างมันกว้างขึ้น ไม่ว่าจะแลกเปลี่ยนในส่วนของเอ่อ การทูต นั่นคือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอีกข้อหนึ่ง การค้า กฎหมายคือความก็พูดถึงความเป็นอยู่ของของคนของคนในประเทศสามารถแลกเปลี่ยนอะไรกันได้ในความเข้าใจของเราว่าว่าว่าเป็นแบบนั้นนะเนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคือการแลกเปลี่ยนระหว่างรัฐต่อรัฐต่อ ประเทศต่อประเทศอะไรมากกว่า
ค่ะแล้วมันมีความสำคัญอย่างไรต่อตัวท่านคะ
มันกว้างถ้าความสัมพันธ์ถ้าความสัมพันธ์กับถ้าตัวถามลุงว่ามันมันกว้างมากถ้า ไม่น่าจะใกล้ตัวแต่จริงๆเลยใกล้ตัวมากความสัมพันธ์เนี่ยมันความสำคัญมากเพราะว่าพอความสัมพันธ์ระหว่างประเทศยกตัวอย่างการค้าเนี่ยมันต้องสืบ
ค่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บนึง
มันระหว่างการค้าระหว่างประเทศต่อประเทศปั๊บเนี่ยมันจะต้องสืบเนื่องมาจากความเป็นอยู่ของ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 คนในประเทศด้วย เช่นเราจะค้าขายกับเขาเนี่ย การค้าแน่นอนมันต้องมีการค้าขายขึ้นมาสืบทอดกันมาถึงถึงตัวเราอยู่ใกล้ตัวเรามากจริงๆความสัมพันธ์ตัวนี้ถ้ามองมองลึกจริงๆแล้วในความคิดของลุงเนาะ
ค่ะ
ถ้ามองกว้างๆไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะมาอยู่ใกล้เราไม่น่าจะสำคัญกับเราเพราะว่าความสัมพันธ์ประเทศก็คือประเทศจริงๆมันมีหลายด้านความสัมพันธ์เนี่ยไม่ว่าในการทูตเองความเป็นอยู่ของคนของคนในประเทศเราประเทศอื่นก็แล้วแต่ในส่วนนี้มันมันใกล้ตัวเรามากนั้นทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมด
ค่ะท่านคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคืออะไรและมีความสำคัญต่อท่านอย่างไร
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะก็คือการที่ประเทศตั้งแต่สองประเทศขึ้นไปอะค่ะมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมวัฒนธรรมหรือว่าเศรษฐกิจก็แล้วแต่ค่ะ
และมีความสำคัญต่อท่านยังไงคะ
ก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เออเราอาจจะมีการนำเข้าเทคโนโลยีจากประเทศอื่นๆมาใช้อย่างเงี้ย
ท่านคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคืออะไรและมีความสำคัญต่อท่านอย่างไรคะ
เอาสมมติว่าประเทศประเทศในในโซนด้านนี้มีมีอาเซียนมีทั้งหมดสิบเอ็ดประเทศก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศคือแต่ละประเทศจะมีความสัมพันธ์ด้านไหนมั่งก็จะเริ่มจากหนึ่ง การเมืองการปกครองการสื่อสารการ คมนาคมความสัมพันธ์ใช่ไหมไอ้ตัวอย่างง่ายๆนะแค่นี้นะครับ แล้วก็มีความมีความสำคัญกับผมยังไงอันนี้ ผมระดับคนธรรมดาอาจจะไม่ไม่เกี่ยวเนื่องเท่าไหร่ ถ้าคือระหว่างประเทศอาจจะมีความ สำคัญหนึ่งการติดต่อสื่อสารการทำมาค้าขายอย่างผมไม่ได้ไปค้าขายกับ ต่างประเทศนี้ก็จะเป็นธรรมดาถือว่าเป็นการรู้จักเป็นการรู้จักอย่างประเทศลาวใกล้เคียงก็จะรู้ว่า อยากไปเที่ยวก็อาจจะเป็นธรรมดาก็อาจติดต่อสถานทูตว่าเออจะไปเดือนไปกี่วันกี่คืนประมาณนั้น อาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่ ในการในการระหว่างบุคคลธรรมดาถ้าระหว่างประเทศน่าจะสำคัญเพราะว่าหนึ่งมันจะต้องมีข้อตกลงระหว่างประเทศในประเทศไทยติดต่อ ใช้ไฟฟ้าจากลาวมีความสัมพันธ์ว่าจะใช้กี่ปี ใช้งบประมาณเท่าไหร่มีอะไรข้อผูกพันแลกเปลี่ยนกันนะประมาณนั้น
อ่ะสำสำหรับตัวแม่เองเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยก็คือเป็นการเอ่อเหมือนกับว่าเป็นการผูกมิตร
ครับ
อ่ามี connection ต่อเอ่อ จะบอกว่าเป็นประเทศเพื่อนร่วมโลกเราเนาะ
ครับ
เออไม่ว่าจะเอ่อประเทศไหนก็แล้วแต่ก็คือเป็นการผูกมิตรกันไว้ อ่าสำหรับตัวแม่นะแต่ว่าสำหรับคนอื่นเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นไม่แค่มิตรธรรมดาอาจจะเป็นแบบ
ครับ อ๋อ
ศัตรูก็ยังก็ก็ถือว่ามันเป็นความสัมพันธ์อีกระดับหนึ่งของเขาเนาะนี้ในความสัมพันธ์ตัวนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรกับตัวแม่เนี่ย
ครับ
เออ คือแม่แม่เป็นคน ชอบกิน
อ๋อ <laughs>
<laughs> แม่เป็นคนชอบกินแม่ก็จะมองถึงในเรื่องของอาหารการกิน
ครับ
อย่างที่เห็นได้ชัดเลยตอนนี้คือในด้านผลไม้
ครับ
อย่างเงี้ยประเทศไทยตอนนี้ถูกดึงตลาดผลไม้
อ๋อครับครับ
อ่าประเทศจีนส่งประเทศจีนกับเวียดนามเนี่ยส่งผลไม้เข้ามาในเมืองไทยตอนเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยเออทำให้ผลไม้ของไทยเนี่ยคือ เอ่อราคาสูง
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันมันก็ดีอยู่เป็นการแลกเปลี่ยน
ครับ
วัฒนธรรม
ครับ
ของ แต่ละประเทศใช่ไหม เรามาประยุกต์ใช้
ใช่
หรือการค้า การสื่อสารหรือวัฒนธรรมอะไรต่างๆของเรานะมันจะมีหน่วยหนึ่งคือหน่วยอารักขาบุคคลสำคัญ
อ๋อ
อันนี้อาจจะเป็น นโยบายของ มหาลัยหรือ
ครับ
นโยบายระหว่างประเทศแหละว่าเขามาเยี่ยมชมเราใช่ไหม
อ๋อ
ทีนี้คือคือเห็นเห็นที่ ที่เห็นก็มีเราไปอารักขาทูต
ครับ
หรือแขกต่างประเทศที่มาเยี่ยมชมมหาลัยเรา
ครับผม
คือมาแลกเปลี่ยนหรือมา ขอ รับ ฟังนโยบายหรือแล้วเขาอาจจะมาดูในการบริหารงานของมหาลัย
ก็ในในส่วนของการพัฒนาบุคลากรของ กองป้องกันและรักษาความปลอดภัยมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ย เราก็เห็นความสำคัญ ในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพนะครับ เราก็ ใน บางช่วงเราก็มีการเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ จากต่างชาติเข้ามาฝึกอบรมให้พวกเรา
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ เพื่อสร้างความมั่นใจ
อ่าสรุปนะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยสำหรับ อ่าผู้ให้ข้อมูลนี่ก็คือนโยบายรัฐกับนโยบายรัฐอีกรัฐหนึ่ง มีการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันซึ่งทำให้ประชากรนั้นมาอยู่ อ่ะอย่างเช่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นมี connect กับ มหาวิทยาลัยหนึ่งซึ่งอยู่ต่างประเทศทำให้คนต่างชาติเข้ามาในมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วสำหรับหน่วยงานของพี่ก็คือมีการให้บริการทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ก็ เป็น เป็นนโยบาย
ครับ
ที่มหาลัยให้ความสำคัญ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งเลยเมื่อเมื่อนโยบายระดับประเทศเราเปิดประชาคมอาเซียน
ครับ
เป็นเรื่องที่เป็นถือว่าเป็นความท้าทายที่ ที่เราจะมีประชาคมที่อยู่เป็นถือว่าเป็นชาวต่างชาติน่ะ
ครับ
ที่ ให้ความสนใจเข้ามาใน ประเทศเราเป็นจำนวนมากแล้วก็เรื่องของ
ครับ
มหาระดับมหาวิทยาลัยนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ชาวต่างชาติเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็เข้ามา
สัมพันธ์ระหว่างประเทศคืออะไรและมีความสำคัญต่อท่านอย่างไรคะ
ค่ะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะก็คือจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหนึ่งกับประเทศหนึ่งโดยอาจจะมีการแลกเปลี่ยนหรือว่าการแชร์ในวัฒนธรรมกันค่ะ ส่วนว่ามีความสำคัญต่อเราอย่างไรก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการแชร์วัฒนธรรมที่จะอาจจะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่อกันค่ะ